ว่าคนเราเรียนเก่งไม่เก่งอะไรมันไม่แน่นอนเพราะว่ามันมีการผลสํารวจออกมาแล้วสารวจอะไรอันนี <h <h ้ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าผลสํารวจการเรียนแล้วชีวิตหลังการเรียนความสําเร็จในเส้นทางชีวิตของการศึกษาว่าเป็นอย่างไรเป็นยังไงเพราะพว่าพวกนักเรียนเกรด A แบบคุณมนตรีแบบไรเงี้ยนะนักเรียน A พวก A กลุ่ม A ทั้งหลายเนี่ยกลุ่ม A ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นวิศวกรเป็นหมอต่างๆพวกนี้อแต่พวกนักเรียนเกรด B เกรดรองไปจากเกรดเอพวกนี้ก็จะเรียนบริหาระคุมธุรกิจแล้วก็จะมาคุมพวกนักเรียนเกรดเออีกทีนึงถูกไหมเพราะว่าในชุดก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจไงก็บริหารก็จะมาบริหารใช่ไหมพวกนักเรียนเกรดซีเกรดซีนี่ก็เรียนแบบพอดีีผ่านนะแบบนาผ่านไปได้พวกนี้ก็จะกลายมาเป็นนักการเมืองมาเป็นรัฐมนตรีเออมาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คุมพวกเกรดเอกับเกรดบีอีกทีหนึ่ง แล้วเกรดดีอ่ะที่พี่พวกนักเรียนเกรดดีเป็นนักเรียนหลังห้องพวกนี้ก็แบบสมหัวกันอะไรตอนเรียนไม่ค่อนเรียนนะมีการแกล้งครูแกล้งต่างๆด้วยพอจบมาเรียบร้อยปั๊บพวกนี้มันผ่านมาแบบไม่น่าผ่านนะพวกนี้ก็จะมาทําตัวเป็นแกงใต้ดินใช่ไหมมีทําอะไรลักอะไรต่างๆนี่นะต่างๆแล้วก็จะมาคุมพวก A B C อีกทีเพราะว่าแกงใต้ดินนี่คุ้มได้หมดคิดดูสิหวยราคายังลงไม่ได้ครับ ถ้าได้แก๊งนี้มันจะทําได้ไงถูกไหมครับถูกไหมครับโอ้จริงนะได้หมดทุกอย่างถูกไหมครับเออจะมาที่นี่มันนักเรียนเกรดเอฟเามีเกรดนึนมันมันสอบแล้วตกทันทีพวกนี้ไม่ยีละตกทันทีเลยสอบหลีทายโดยไรไม่สนใจไม่แร่พวกนี้ก็จะมาทาตัวเป็นผู้วิเศษเป็นผู้รอบรู้กลายเป็นโหนกลายไปต่างแล้วพวกนักเรียนทุกกลุ่มก็จะเข้ามาหาโหนทั้งหมดและนักเรียนคนนี้ก็จะบอกว่าอยู่ได้กี่ปีจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ บอกได้หมดถูกไหมครับเออันนี้ออกรายการไม่ได้นะครับพอเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะเออแต่ว่าไม่บอกอะไรไม่ได้พูดอะไรเดี๋ยวสิจะไม่จบเอาไม่จบแต่มันมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สุดการเรียนก็ไม่แน่นอนบางทีก็ได้เอบางทีก็บีบางทีก็ซีบางทีก็ดีอะไรก็แล้วแต่ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่พิษผู้ที่ทรงอิทธิพลนักเรียน A B C D ไม่กล้าต่อแวด้วยไม่กล้าเข้ามาหือไม่กล้าต่อรองมีอำนาจเบ็ดเส็จเด็ดขาดกลุ่มนี้เรียกชื่อสั้นๆว่าเมียจบบดทุกอย่างไม่มีใครสู้ได้เลยครับเบ็ดเ็จอยู่ตรงนี้เบ็ดเ็จอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองมีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างดรดิเวท ท่องอาขยานดังต่อไปดิเตรียมไมโครโฟนท่องอาขยานทําตามผมเพราะวันตอนนี้มันยุคที่เอาขยานเข้ามาแล้วการศึกษา